ซอสเผ็ด
เอาไหม
โอเค now drive.
กันนี่ กินเผ็ดแล้วก็กินไก่ทอด
นี่อ่ะเบรกเบรกเบรกขนาดนั้น เคนเคนเดี๋ยวนำมากลับบ้านนะ
ไม่เอาหรอก
Stop. เคนเคน stop.
เคนเคน stop.
เคนเคน
เนี่ยคือเขาไม่ได้มีน้ำตาแล้วเขาอย่างเงี้ย
Stop it.
I don't stop just get his baba จี้จี้ทิ้งบาบาเลย
อุ้ยทิ้งบาบาเลยไหม
อุ้ย
ทิ้งไปเลย
เอาอีกอะ
ไปปลอบใจป๊าป๊าไหมไปปลอบใจป๊าป๊าไหมอืมอร่อยไหม
อร่อย
ให้น้ำมาชิมได้ไหม ขอบคุณค่ะ อร่อย เอออร่อยจริงด้วยอ่ะ เข้มข้นมากเลยอ่ะจำอืมจำแบรนด์ได้ไหมลูก ชื่อแบรนด์อะไรลูกจำแบรนด์ได้ไหมครับ
จำได้
ชื่อว่า ชาลา
ลอย
ชาลาลอย อร่อยจริง ชานมอืมจำแบรนด์ได้ไหมลูก ชื่อแบรนด์อะไรลูกจำแบรนด์ได้ไหมครับ
จำได้
ชื่อว่า ชาลา
ลอย
ชาลาลอย อร่อยจริง ชานม ไหน
จับเลย
Go.
Go you can exercise ต้องมีแฮชแท็กไหม มีแฮชแท็กเป็นของตัวเองเลยไหม Go.
No, he changed all of the tires.
เก่งไหมลูก
Kebab Chichi.
Good morning.
ลงไม่ได้
เอาลงไม่ได้แล้ว โอ้ยมี dolly เข้าและ dolly ออก มุมเสยมุมเงยมุมช้อนโอ้
น้ำกระเด็นโดนเฟิร์สน้ำขึ้นลงไม่ได้
เอาลงไม่ได้แล้ว
พร้อมตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย
โอ้ยมี dolly เข้าและ dolly ออก มุมเสยมุมเงยมุมช้อนโอ้
น้ำกระเด็นโดนเฟิร์ส
Good morning.
ไม่เล่นด้วยอ่ะ
สีหน้าของคนแพ้ยับเยินของค่ำคืนนี้ ไหนบอกว่าเก่งนะ
ก็แพ้หลักร้อย หลักสิบหลักร้อย ก็แพ้อยู่ดี
แพ้ก็คือแพ้ เศร้า
ไม่เล่นด้วยอ่ะ
สีหน้าของคนแพ้ยับเยินของค่ำคืนนี้ ไหนบอกว่าเก่งนะ
ก็แพ้หลักร้อย หลักสิบหลักร้อย ก็แพ้อยู่ดี
แพ้ก็คือแพ้ เศร้า
ไม่เล่นด้วยอ่ะ
สีหน้าของคนแพ้ยับเยินของค่ำคืนนี้ ไหนบอกว่าเก่งนะ
ก็แพ้หลักร้อย หลักสิบหลักร้อย ก็แพ้อยู่ดี
แพ้ก็คือแพ้ เศร้า
ชยาดื่มรสนี้นะคะรสกล้วยค่ะ banana เพราะว่ามันจะมี L-carnitine ที่แบบว่าเร่งเผาผลาญในการตอนออกกำลังกาย